สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะทำ Pick a Card นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ากับคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่เนี่ย เรากับเขาเป็นคู่อะไร เราเป็นคู่ที่จะหนุนดวงของเรากับเขาให้สมพงษ์ซึ่งกันและกัน เราเป็นคู่กัด เราเป็นคู่กรรม หรือเราเป็นคู่สร้าง เรามาดูกันนะคะสำหรับพลังงานนี้นะ นี่คือไพ่กองที่ 1 และนี่คือไพ่กองที่ 2 ค่ะ เลือกไพ่กองสำหรับที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุด เหมาะสมกับคุณที่สุด ถูกชะตามากที่สุด แล้วเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่ 1 นะคะ มาดูกันนะ ตัวตนของคุณกับเขาในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับการพยากรณ์นี้นะคะ จะเป็นการดูดวงแบบ Pick a Card หรือ random นั่นเองนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยนะ ถ้าคุณอยากจะเช็คดวงนะคะ ว่าคุณกับเขาคนนั้นน่ะ เราเป็นคู่อะไรกันนะคบกันแล้วส่งเสริมดวงหรือไม่จะทะเลาะกันหรือเปล่า จะช่วยหนุนกันช่วยกันทำมาหากินคบกันแล้วจะรวยหรือไม่สามารถจองส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะคะ แม่หมอมีโปรแบบพิมพ์นะคะ เริ่มต้น 259 นะสำหรับคนที่ต้องการดูดวง แบบที่นะคะเป็นแบบเฉพาะของส่วนตัวของตัวเองส่งรูปคนรักคนคุยมาได้ด้วยสำหรับแบบโทร 30 นาที 499 นะคะ สามารถถามคำถามได้เลยไม่จำกัดนะคะ มีคิวให้วันต่อวันจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ เอาล่ะมาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาคนนี้ในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ Page of Cups The High Priestess King of Swords The Hierophant และ The Chariot นะคะ เป็นไปได้สูงนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ คนที่เราดูอยู่คุยอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา เช่นเป็นคนเชื้อไทยเชื้อสายจีน ลูกครึ่งเกาหลีฝรั่งนะคะ หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ เช่นคุณเป็นคนกรุงเทพเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดต่างประเทศต่างพื้นที่ เรากับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรือเรากับเขาต่างพลัดถิ่นแล้วมาเจอกันแบบนี้เป็นต้นก็ได้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างผ่านอุปสรรคมาด้วยกันเยอะมากเลยนะ สังเกต The Chariot นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะแบบเคยทั้งผ่านการทะเลาะกันเสียใจการผิดหวังความไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้เรากับเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นะ Page of Cups The High Priestess นะคะ และ King of Swords นะแม่หมอมองว่าเขาคนนี้หลงใหลในตัวตนของคุณนะคะ คุณเองเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถนะ ดูรวมไปถึงคนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่ เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถเช่นเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างออกมาในรูปแบบที่ชัดเจน คนรักของคุณให้ความรู้สึกที่เอาใจใส่สนับสนุนคุณนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ support ในเรื่องของความรักความรู้สึกของคุณกับเขานะคะ มาดูกันค่ะ เรากับเขาคนนี้ เป็นคู่อะไรกัน นี่จะเป็นไพ่ผีฟ้านะคะทุกคน แม่นยำมากๆ และตรง มากๆนะคะสำหรับไพ่ผีฟ้าเนี่ยแม่หมอจะเปิดให้สำหรับคนที่จองคิวเข้ามาส่วนตัวนะคะหุยดีมากดีมากจริงๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะแม่หมอมองว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นคู่ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับนะคะเขาคนนี้อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะหรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะที่เข้าไปอุปถัมภ์ค้ำชูตัวตนของเขานะคะแต่ถามว่าอยู่ด้วยกันแล้วดีหรือไม่เป็นคู่ที่กวักเงินกวักทองนะคะเชื่อว่าเหมือนคบกันไปแล้วอะค่ะมันจะช่วยกันทำมาหากินสร้างเงินสร้างทองนะคะคู่ของคุณมักเป็นคนจิตใจดีใจบุญใจกุศลนะชอบช่วยเหลือชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาหรือมักจะชอบทำอะไรเกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนานะคะเป็นคนที่จิตใจดีใจใหญ่นะคะแล้วก็จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณด้วยนะแม่หมอมองว่าคนรักของคุณนะเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะหรืออาจจะสลับกันนิดหน่อยนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าไปอุปถัมภ์เขานะคะแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือคบกับคนคนนี้แล้วดวงของคุณจะเปิดแล้วดีมากยิ่งขึ้นเงินทองไม่ติดขัดราบรื่นมีโอกาสสร้างครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็ที่สำคัญจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะบอกเลยว่าเป็นคู่ที่คบกันได้คบกันแล้วปังนะคะทำให้ดวงของคุณมันหนุนกันแล้วรุ่งทั้งคู่เลยนี่คือลักษณะของคนที่เลือกไพ่กองที่1เป็นกำลังใจให้นะคะถือว่าดีมากๆเลยถ้าคุณรู้สึกว่าใช่นี่เป็นพลังงานของคุณนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่2นะคะ ขอดูตัวตนของคุณกับเขาคนนี้หน่อยนะคะในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างความรักดีหรือไม่นะคะ The Devil ค่ะ The Hangman King of Cups นะคะ Ace of the Pentacles โห Eight of Swords นะคะ The High Priestess Ace of Wands นะคะเลข8มาเต็มระบบมากๆเลยนะคะคุณกับคนคนนี้น่าจะมีคุยกันมาสักพักแล้วนะคะแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นมากนักนะคะหรือเรายังคงงงๆกันอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อดีไหมหรือจะเอาอย่างไรดีนะเขาคนนี้มักจะทำให้คุณสับสนนะคะแล้วก็อาจจะมีบุคคลอื่นๆซ้อนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยต้องระวังนะคะคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณเองด้วยก็ได้นะคะมักจะมีรักซ้อนหรือมักจะมีคนอื่นๆเข้ามานะเขาคนนี้อาจจะไม่ได้ความชัดเจนกับคุณมากหรือคุณยังคงอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ยังคงงงๆอยู่นะคะว่าเราอยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เป็นฝ่ายพยายามไล่ตามเขาหรือเข้าหาเขานะคะความสัมพันธ์เนี้ยคุยกันมานานคบกันมานานแล้วแหละแต่เป็นรักที่รุ่มๆดอนๆอาจจะไม่ได้ดีตลอดเวลามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มักจะเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเอาคนอื่นเข้ามาค่ะต้องระวังสิ่งนี้ด้วยนะมาดูกันนะคะว่าสำหรับความสัมพันธ์นี้เนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ คุณกับเขาเป็นคู่อะไรกันหนุนดวงกันไหมคบกันแล้วจะดีหรือเปล่านะคะ ขออีกใบหนึ่งนะ แม่หมอมองว่าสำหรับคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2มีโอกาสนะคะที่คุณกับเขาคนนี้จะถึงขั้นแต่งงานมีลูกกันนะหรือมีบุตรกันนะคะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาเคยผูกพันสัญญาสาบานกันมาก่อนนะ เรากับเขาเคยอาจจะมีการอธิษฐานขอให้ได้เกิดมาเจอกันทุกชาติทุกชาติไปนะคะแล้วก็ได้มาพบมาเจอกันนั่นเองนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องระวังนิดนึงนะคะ คุณมักจะเจอ คนที่ไม่จริงใจเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะ หรือไม่ก็คู่ของคุณเนี่ยนะมักจะเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาชวนทะเลาะนะคะชวนแบบ ทำให้ความสัมพันธ์มันแลดูคลุมเครืออึดอัดนะคะคุณต้องระวังกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ แล้วก็ระวังการมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะระวังเกี่ยวกับใครบางคนมักจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักเนี่ยแหละเช่นคู่ของคุณนะคะมักจะมีคนอื่นมีบุคคลที่3หรือไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะแล้วก็ความรักครั้งนี้มองว่าอาจจะมาจากการที่คุณเคยมูอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้พบขอให้ได้เจอนะคะแต่เป็นความรักที่มันแลดูเทาๆไม่กระจ่างลึกลับนะคะระวังคุณเข้าไปเป็นรักซ้อนของใครด้วยนะคะหรือคบกันไปแล้วคนรักของคุณนำพาบุคคลที่3เข้ามาในบ้านทำให้ความสัมพันธ์มันมึนงงนะคะหรือก่อเกิดการมีชู้การเล่นชู้นะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนั่นเองค่ะนะมองว่าสำหรับในบ้านของคุณนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการที่อาจจะเลี้ยงสัตว์นะคะ เอาไว้ในบ้านด้วยก็ได้นะคะแล้วจึงจะดีหรือคุณจะทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะด้วยการปล่อยสัตว์คู่ปล่อยนกคู่นะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือคู่ปล่อยปูคู่ก็ได้นะคะเขาเชื่อกันว่าปล่อยปูจะทำให้อุปสรรคออกไปนะคะและชีวิตจะก้าวเดินไปข้างหน้าหรือจะปล่อยปลาเป็นคู่คู่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะจะช่วยเปิดดวงของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีความสุขกับความรักในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าต้องระวังการนอกใจต้องระวังการไปเป็นรักซ้อนของใครหรือมีใครบางคนที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาไล่จีบคุณนะคะคุณต้องระวังกับสิ่งเหล่านี้นะแต่คู่ของคุณที่เป็นเนื้อแท้เลยจะมีโอกาสเป็นคู่ที่ผูกพันสัญญาสาบานกันมาแต่ว่าในชีวิตคู่นั้นอาจจะไม่มีความสุขมากมายนักนะคะก็แนะนำว่าลองปล่อยสัตว์คู่ทำบุญกับสัตว์นะคะ หรืออาจจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาถวายของคู่ก็ได้แล้วจึงจะดีเปิดดวงเสริมดวงของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2คุณอาจจะติดการสาบานสัญญาอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้นะแม่หมอไม่ทราบว่าคุณไปสัญญาหรืออธิษฐานขอพรเช่นขอให้ได้ถูกรางวัลที่1ขอหวยหรืออะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าคุณติดสัญญาสาบานกับที่ไหนมาเนี่ย คุณต้องไปแก้นะคะ แล้วดวงของคุณจึงจะเปิดมากกว่านี้นะ นี่คือลักษณะของคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่นี่เป็นเรื่องราวของคุณเป็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฝากพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ และถ้าคุณสงสัยว่าคุณกับคนที่คุณคุยอยู่ดีลอยู่เนี่ย เรากับเขาเป็นคู่อะไรกันนะคะ สามารถจองโปรตามใจนะคะ มาเช็คดวงส่วนตัวได้เลย ส่งรูปเขาคนนั้นมาได้เลย และพิมพ์คำถามที่คุณต้องการทราบมาได้เลยนะคะ เช่นเรากับเขาคบกันแล้ว ดวงจะดีหรือไม่ เขาจะเสริมหรือหนุนดวงของคุณหรือเปล่า เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์คุณหรือไม่ ความรักต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร หรือสำหรับท่านที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวแบบโทร 30 นาที สามารถคุยกับแม่หมอได้เลยไม่จำกัดนะคะ ในเวลา 30 นาที ถามเต็มที่ได้เลยนะคะ ส่งรูปคนรักคนคุยมาได้ด้วย ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกัน จองได้เลยที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะ หรือเข้าไปที่บ้านเขียวก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่จองคิว แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ